สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 17:26 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 ในการนี้ทรงจุดเทียนรุ่ง ทรงรับกระทงดอกไม้ วางบนพานหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่ง บูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลา จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต รักษาราชการผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียน ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้า แล้วพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาส จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวง ที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้จำนวน 6 พระอารามประกอบด้วย วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วทรงหยิบเทียนชนวนทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วเจ้าพนักงานสุภรัตน์นำโคมเทียนมาขอพระราชทานจุดไฟสำหรับทรงถือเมื่อเวลาเสด็จพระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณพระอุโบสถ โดยพระราชวงศ์และข้าราชการได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขอพระราชทานต่อเทียนแล้วพระราชทานเทียนชนวนให้เจ้าพนักงานสนมพลเรือนจากนั้นทรงกราบที่พระแท่นแล้วทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยจบแล้วทรงรับโคมแล้วทรงพระดำเนินเวียนรอบพระอุโบสถ3รอบ วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธศาสนิกชนถือเป็นประเพณีสำคัญในการบำเพ็ญกุศล ส่วนราชประเพณีนั้นพระมหากษัตริย์ทรงปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเวียนรอบพระอุโบสถครบ3รอบแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาสศิลาทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีล จากนั้นพระราชยานวัชรชิโนภาสประธานสำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวาถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องวิสาขปุณณมีกถาจบแล้วทรงหลังทักษิโณทก พระราชยานวชิรชิโนภาสถวายอนุโมทนาเสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแด่พระราชาคณะแล้วทรงประเคนสบงถวายพระสงฆ์จำนวน4รูปที่สวดรับอนุโมทนาจากนั้นพระสงฆ์ถวายอดิเรก พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาได้ทรงปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยต่อมาได้ว่างเว้นไปครั้นถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมีพระราชดำริร่วมกับสมเด็จพระสังฆราชมีวัดมหาธาตุทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูขึ้นใหม่แบ่งเป็น2วันคือวันขึ้น15ค่ำเดือน6และวันแรม1ค่ำเดือน6จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมการพระราชกุศลวิสาขบูชาทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในเข้าด้วยกันณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามและเป็นพระราชพิธีต่อเนื่องกัน2วันคือวันขึ้น14ค่ำเดือน6เป็นพระราชพิธีทรงตั้งปรริญญาและวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 14 ในโอกาสที่ทรงได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 14 ในโอกาสที่ทรงได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ความว่า สมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 14 นครรัฐวาติกันในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่งที่พระคุณเจ้าได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระสันตะปาปาซึ่งเป็นสมณศักดิ์อันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยขอน้อมถวายพระพรมาด้วยความเคารพยิ่งขอพระคุณเจ้าได้ทรงมีพระพรรณนามัยอันสมบูรณ์มีกำลังพระวรกายพลังใจที่เข้มแข็งพระเกษมสำราญยิ่งยืนนาน การที่พระคุณเจ้าได้รับการยกย่องสถาปนาขึ้นสู่ตำแหน่งอันสูงส่งนี้ได้นำมาซึ่งความสุขสงบและความปลื้มปิติต่อชาวโลกไม่ว่าในหมู่ชาวคริสต์หรือในหมู่ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นก็ตาม ด้วยศรัทธาอันประจักษ์จิตวิญญาณที่สูงส่งและความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่พระคุณเจ้าได้ยึดเป็นรากฐานในการบำเพ็ญพระกรณียกิจอุทิศพระองค์เพื่อส่วนรวมได้ทำให้พระคุณเจ้ามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในปัญหาของผู้ยากไร้รวมทั้งปัญหาความยากจนที่เกิดขึ้นในโลกอีกด้วย ประเทศไทยซึ่งเป็นสังคมที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธมีความซาบซึ้งอย่างยิ่งที่พระคุณเจ้าได้แสดงความยึดมั่นสนับสนุนการเสริมสร้างสะพานเชื่อมความเข้าใจและปฏิสัมพันธ์ซึ่งล้วนเป็นพลังผลักดันความสัมพันธ์อันดีความชื่นชมและเคารพซึ่งกันและกันในหมู่ชุมชนต่างศาสนาในประเทศของเรามาโดยตลอด ในสุภวาระอันเป็นมงคลนี้ขอพระคุณเจ้าได้จงสถิตสถาพรเป็นประทีปแห่งศรัทธาแห่งความหวังและเมตตาธรรมให้แก่ประชาคมโลกตลอดยิ่งยืนนานพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ 77 จังหวัดทั่วประเทศเนื่องในวันวิสาขบูชา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรให้แก่ผู้ราชการจังหวัด 77 จังหวัดทั่วประเทศเพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่วัดศาสนสถานสวนสาธารณะและสถานที่ต่างๆที่จังหวัดได้กำหนดเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันวิสาขบูชาอาทิกรุงเทพมหานครที่สวนลุมพินีจังหวัดนนทบุรีที่อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านจังหวัดสกลนครที่วัดพระธาตุเชิงชุมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีพุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาสจังหวัดนครศรีธรรมราชที่วัดสุเทพธารามอำเภอปากพนังจังหวัดกระบี่ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคล วัดนาทวีจังหวัดสงขลาและที่วัดควนกาหลงจังหวัดสตูลโดยมีผู้ราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีตลอดจนมีส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระราชทานให้จังหวัดต่างๆได้พระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และภายหลังพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานวิดิทัศน์ธรรมนาวาวังธรรมะพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาเปิดเผยแพร่ในพิธีดังกล่าวเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ทั้งนี้พุทธศาสนิกชนผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปรับชมวิดิทัศน์ฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th
วัฏฏะสงสารอันยืดยาวนานหาจุดเริ่มต้นและปลายสุดไม่พบ ท่ามกลางคลื่นลมแรง และความมืดมนในทะเลแห่งอวิชชานั้น ได้ปรากฏลำแสงแห่งพระบารมี แผ่ปกคลุมมาถึงธรรมนาวาลำน้อยนี้ ในปีพุทธศักราช 2566 ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงเล็งเห็นถึงเจตนารมณ์อันแรงกล้าของธรรมนาวา ที่จะนำพาให้ผู้คนทั้งหลายได้เดินบนเส้นทางดับทุกข์ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาศาสดาได้วางไว้ พระองค์จึงทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยประชาชนของพระองค์ให้ตื่นรู้ และดับทุกข์ได้ด้วยปัญญาตามแนวทางแห่งอริยมรรค ธรรมนาวาวะ เรือหลวงแห่งธรรมลำใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งพระราชศรัทธาอันแรงกล้าของพระองค์ บัดนี้ เรือหลวงแห่งธรรม ธรรมนาวาวังพร้อมขับเคลื่อนเต็มกำลัง ตามพระบรมราชปณิธานอันยิ่งใหญ่เพื่อพาพสกนิกรเข้าสู่ฝั่งอันเกษมสิ้นทุกข์ทั้งปวง ตามรอยบาทสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบไป
ความสำคัญของวันวิสาขบูชาเป็นความสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธองค์โดยตรง เนื่องจากว่า เป็นวันที่พระพุทธองค์ประสูติขึ้นมา และเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณจวบกันกับเป็นวันที่พระพุทธองค์ปรินิพพาน ความสำคัญนี้เป็นความสำคัญที่เกี่ยวโยงกับพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าที่พึงแสดงออกถึงพุทธบูชาต่อพระพุทธองค์ เนื่องจากว่าการประสูติของพระพุทธองค์เป็นการประสูติเพื่อมาทำหน้าที่ แสวงหาความรู้ ในสัจธรรม การตรัสรู้ของพระพุทธองค์เป็นการตรัสรู้ เพื่อนำมวลหมู่มนุษยชาติเข้าสู่การดับทุกข์ การปรินิพพานของพระพุทธองค์ ได้ทรงมอบมรดกทางปัญญาให้แก่ มวลมนุษยชาติแล้วปรินิพพาน
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นพุทธอัครศาสนูปถัมภก ทรงมีพระราชศรัทธาอย่างยิ่งในพระบวรพุทธศาสนา ทรงรับต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งอัญเชิญมาจากพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย โดยทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นไว้ณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ในวันวิสาขบูชา 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปปลูกใน 77 จังหวัด ทั่วประเทศไทย พระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิ ทศมราชบพิตรมีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชศรัทธาจึงได้มีประกาศราชกิจจานุเบกษาใจความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ดังนี้ 1. พระศรีมหาโพธิ์ซึ่งทรงปลูกไว้ในวันวิสาขบูชา 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ 2. พระศรีมหาโพธิ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้เชิญไปปลูกใน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกาศณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน ขอความตั้งมั่นของพระพุทธศาสนาจงดำรงอยู่ตลอดกาลนาน
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระคติธรรมเพื่อเป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชนเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก
วิถีวิสาขบูชา คลายดิถีประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ควรที่พุทธบริษัททั้งหลาย จักได้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และบำเพ็ญกุศลเป็นกรณีพิเศษ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงถึงพร้อมด้วยพระปัญญาคุณ คือความรู้รอบในสรรพสิ่ง ทรงค้นพบความจริงสี่ประการ ที่เรียกว่า อริยสัจ เป็นพลวเหตุให้ทรงถึงพร้อมด้วยพระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาคุณ บริบูรณ์ครบ เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ เป็นบรมครู ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย การที่เราผู้เป็นปัจฉิมาชนตาชน ซึ่งแม้เกิดภายหลังพุทธปรินิพพาน แต่ยังมีบุญวาสนา ได้พบพระพุทธศาสนาอยู่ จึงไม่พึงปล่อยโอกาสวิเศษแห่งชีวิต ในชาตินี้ ให้ล่วงลับไป โดยไร้สาระ ขอจงตั้งตน เป็นสาวก ผู้มีกุศลฉันทะ ที่จะคอยสดับตรับฟังพระธรรม ตั้งปณิธานในหน้าที่ ที่จะอบรมพัฒนาตน ให้เจริญขึ้น ตามลำดับ ด้วยปัญญาอันถูกต้องถ่องแท้ และด้วยความเข้าใจเบื้องต้นว่า ปัญญา คือสภาพธรรม ที่รู้ตามความเป็นจริง แต่สิ่งใดคือความจริง และการเข้าถึงความจริงนั้น มีกระบวนวิธีกระทำในใจให้แยบคายอย่างไร ผู้ปรารถนาความงอกงาม ในพระสัทธรรม จึงจำเป็นต้องเจริญศรัทธาปสาทะ ในพระปัญญาตรัสรู้ อย่าได้เสื่อมคลาย แล้วหมั่นขนขวายศึกษา ปฏิบัติธรรมะ ด้วยความอดทน อย่าได้หลงทะนงตน เผลอคิดเองพูดเอง ให้เข้าใจไปเอง โดยด่วนสรุป โดยขาดการศึกษาพระพุทธานุสาสนี อันมีมา ในพระไตรปิฎก ซึ่งดำรงอยู่เป็นหลักพระศาสนาสืบมาถึงปัจจุบัน ให้ถูกต้องท่องแท้ ตามหลักสูตรและวิธี วิทยาอันชอบ เพื่อจะได้ เป็นชาวพุทธผู้ไม่เดินหลงทาง ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อันนับเป็นพยันตรายร้ายแรง ทั้งในชาติปัจจุบัน และในสัมปรายภพ ดิถีวิสาขบูชาปีนี้ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ตั้งปณิธานให้แน่วแน่ ในอันที่จะพัฒนาตนเอง ตามหลักไตรสิกขา ให้มีศีลเป็นที่รัก ให้มีสมาธิตั้งมั่น และให้มีปัญญาแจ่มแจ้ง จงเป็นผู้เห็นชอบ คิดชอบ และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อเปิดโอกาส ให้สันติสุขอันประเสริฐ มาสถิตมั่น ในตน และสังคม สมด้วยพระพุทธภาษิตที่ว่า ปัญญาวิชิวีชีวิตมาหูเศรษถัง ความว่า ปราชญ์ กล่าวชีวิตของผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาว่าประเสริฐสุด ด้วยประการฉนี้ จิรังติฏฐตุสัทธัมโม ธัมเมโหนตุสคารวา ขอพระสัทธรรม จงดำรงคงมั่นอยู่ตลอดกาลนาน และ ขอสาธุชนทั้งหลาย จงมีความเคารพ ในพระธรรมนั้น เทอญ
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ